อ๋อ
ค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองเงินนะคะ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้น้องคิมอมก็จะมาใส่บาตรครับ วันนี้ก็เป็นวันเกิดน้องสุพรรษาครับแล้วก็เป็นวัน ครบรอบของพ่อใหญ่ครับที่ไปซื้อมาครับวันนี้ครบ
ครบปีที่หกค่ะ
ครบปีถูกเหมือนกันนะครับผม วันนี้ก็ บ้านของควันไม้ก็ได้นิมนต์พระมาครับผมมา ทำบุญตักบาตรที่บ้านนะครับผมใส่บาตรที่บ้าน น้องคิมโบจะไปใส่บาตร วันนี้สุพรรษาจะของวันเกิด ใส่ชุดลายมาเลยครับวันนี้ชุดลายมาเลยน้องสุพรรษา น่ารักมากเลยครับ
ออมใส่รองเท้าหน่อยสิออม
ออนออมเจอย่องออนออมเจอย่อง
ถอยสาถอย
โอ้น้องหมาครับ อยากมีส่วนร่วมด้วยครับผม
เอา
ช่วยมองมานี่
งานไทยจะบ่บ่มายี่งานนี่เพื่ออาเจียงบิ๊ก เพื่อทักที่นั่น เอา
เลนวายเลนวายเลนวายด้วยเลนวาย นี่ทางนี้นี่นี่ตรงข้างนี่
เอา
ว่ามันเล่นไว้ได้ครับ
เอาให้ยืมเอา
การจะเศร้ามาละเออโนเซอร์ไปนั่งก่อน
นี่ตรงนี้
ช่วยยุ่งช่วยยุ่งวันละเจียงสวัสดียุ่ง
เมื่อกี้มันมองไม่เห็นหมดไหน
เอา โอ้ยอ่อนอ่อนเอา เดี๋ยวเมียมัด
ใช่เฮ้ยข้างหลังคา
โอ้น่ารักมากเลยสุพรรษานี่ใส่ชุดนี้ครับผม
ใครระวังใครเลยนะ
อะไรบอกหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อไปก็คิวสุพรรษาครับหลังเพื่อนนะครับผม
โอ้ โอ้ สวยเด้อ มาดิ มาดิมาดิก่อน เออ
นี่ก็เป็นวันเกิดน้องสุพรรษาแล้วนะครับผม
เอา
ก็
ครบหกปีครับ
ตื่นเช้ามานะครับ ก็พาน้องใส่บาตรนะครับ
อ่าได้อ่อนลงอ่อนอ่อนเออเอาบุญเอาบุญหน่อย อ่อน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 
โอ้สุพรรษาอยากใส่บัตรเองเลย
อ่อนเอาบุญเออนั่งลง
อ้อนนะครับผม
เออมาลงกับพี่ฟีมาบุญเอาบุญ
โอ้น่ารักมากเลยครับดูครับ
เอออ่อนอ่อนเด้อ
ท่านอน
อ่อนเฮาเอออ่อนอ่อน
โอ้น่ารักมากเลยครับ
เอา
ดูน้องหมาครับผมโอ้ดูเวียเลยครับผม
พอ
ดูครับ น้องสาคันครับโอ้
เอา
ก็ ขออวยพรครับให้น้องสุพรรษาครับ
เออกล้วย
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมอย่าดื้ออย่าซนนะคะน้องสุพรรษา
กล้วยว่าว่า
วันเกิดน้องสุพรรษาวันนี้นะครับผม
เอา อ้าว
ขอให้โตเร็วๆ
จับด้วยจับด้วยให้เออจับด้วยเออเอาบุญเอาบุญเลย
ใส่ชุดมาวัด
เออ วันเกิดหนูพี่ฟิล์ม วันเกิดหนูเอาบุญด้วยเออเอา เอาใส่ชุดสวยจังเลยวันนี้ ลายดอกสีชมพูด้วยเอา นี่เอา เออเอา
หมานี่อยากร่วมทำบุญด้วยครับผมดูครับ
เออเอา
มาครับเพียบเลยครับผม
พี่ฟิล์มอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเต็ม
เอาเอานี่เอา
ดู
เออเอา
ภาษานอนเลยครับ
เอามานั่งใกล้ๆสุพรรษากรวดน้ำเร็วรับพร
ทั้งหมาทั้งช้างเลย อ่า
เอาเอา
น้องคีบอมไปโดดน้ำเลยน้องคีบอม
เอานี่เอา
วุ่นเลยวุ่นเลยดูน้องเนี่ย
เอา กรวดน้ำเออ
ดูระเวียเลยครับ ทั้งหมาทั้งช้างครับโอ้โหดูครับ
เอา
จะมีส่วนร่วมด้วยทุกงานเลยครับ
ทั้งน้องหมาทั้งน้องช้างครับผม
เออรับพรรับพรเอา เอาลง
นี่ก็พระคุณเจ้ากำลังให้พรนะครับผม
บนสูงบนเสียงหน่อย เสียง
ปิติโยวิวาชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเทภวัตวันตรายโย ทีฆายุโก
โอ้
ภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโน
นิ่งเอ๋ เอาลง มาแล้วมาแล้ว
โอ้ตอนนี้มี
ยาตารโอธรรมาวาทานติอายุวัน
เอฟ ซี มาแล้ว
โอ้
โนสุขังพะลัง
เสียง
แข็งแรงนะ
ยอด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 
ความแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้น้อง
อ้าวลงมาเลยครับลงมาเลย เอา
แล้วก็มี เอฟ ซี น้องสุพรรษามาครับผม ก็จะมาร่วมทำบุญ
ขึ้นสุพรรษา
ใส่บาตรด้วยนะครับ
โอ้น่ารักมากเลยครับผม
เอามาครับมามา ยังรออยู่ยังรออยู่ครับเอา
เอฟ ซี มาจากกรุงเทพมหานครครับผม เอฟ ซี สุพรรษา
ครับเชิญครับ
โอ้เตรียม มาเรียบร้อยเลยครับผมเครื่อง สังฆทาน
ไทยไทย สวัสดีครับผม เอานั่งลงนั่งลงถอยกินไหม โอ้ยนั่งลง นั่งลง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  นั่งลง
ค่ะ
เออเอาเอานี่เอานั่งลง
ไหนซีผมด้วยได้ไหมครับ
นั่งลง
เจอสายกับ
เอาเอาเอา อ้าวพี่เปิ้ลมาแล้ววันนี้ใส่บาตรกับสุพรรษาด้วยเอา เอา
พอนะ
โอ้
ภาพแข็งแรง เดี๋ยวน้ำเลยไหม
เอา เฮ้ เฮ้
ตั้งใจนะ
ในตรงความโต้เนี่ยมันเสียแน่นอน
ที่เราได้ทำในวันนี้
เย่
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถ
เอ้า
โอ้สุพรรษาอยากลุกแล้วครับผม
า วิวาจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุ
ข้าเร็วๆเสียงเร็ว เอ
สุพรรษาดีใจครับผม
อเสียงเร็ว
ภวะอภิวาท้นา
โอ ดีใจอยู่นี่
เสียงเสียง
เนจังวุธาปจายโน
ในวันเกิดของน้องครับผม
เอา
จัตตโรธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพะลัง
เอานี่ เอา อ่าสาธุครับผม
ใส่หมาตัวไหนไปด้วยเนาะ
สาธุครับผม
เนี่ยไม่ได้หรอก
เอา
ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับพิธี ทำบุญใส่บาตรตอนเช้านะครับผม
ช้างติดคนหรือคนติดช้างเนี่ย
อืม
ทั้งหมดเลย ไปไหนวิ่งตาม ไปใครไปชม
อ่าวันนี้ก็ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม
พ่อใหญ่ก็
พ่อใหญ่ก็ได้มาอยู่กับเราครบหกปีนะครับผม
เข้าปีที่หกนะคะ
ครับผมตอนเช้าก็ได้ทำบุญตักบาตรมา เรียบร้อยแล้วครับผมก็ บุญกุศลนะครับที่เราได้ทำบุญ ตักบาตรตอนเมื่อเช้านี้ครับขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ พ่อพลายคำแสนนะครับผมที่ล่วงลับไปแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมีรูปของ พ่อใหญ่ครับพลายคำแสนให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับผม นี่ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น รูปนะครับผมที่ตอนซื้อมาใหม่ๆนะครับผม
ค่ะ รูปพ่อใหญ่น่ะคำแสนค่ะ
ครับบนทวนครับผมในคำแสนนะครับผม
ตอนซื้อมาใหม่ๆนะคะ เออ ย้อนแสงหรือเปล่านะคะ เอฟ ซี
นี่ครับ
อ่า เห็นไหมคะค่ะ งาสั้นนะคะงาสั้นค่ะ
สั้นนิดเดียวครับผม
พ่อใหญ่คำแสน
ครับ อ้วนท้วนมากเลยครับผม
พ่อใหญ่คำแสนนี่ก็จะลักษณะคล้ายๆพ่อใหญ่ทองเงินนะคะ
ครับผมใจดีเหมือนกันครับผม
พ่อใหญ่ก็จะ ใจดีค่ะ แล้วก็จะม
ครับ
ี
ใจดีตรงมันอะไรก็เข้าได้ครับไม่ไม่เป็นไรครับผม
คชลักษณ์ก็เหมือนพ่อใหญ่นะคะก็เพดานปาก
ครับ ครับเหมือนพ่อใหญ่เลย สีชมพู
สีชมพูนะคะ ทั้งปากเล็บขาวนะคะ
ครับ แต่หน้านี้จะไม่ออกเยอะเหมือนพลายทองเงินนี่นะครับหน้า
ค่ะเพราะ เอ่อ
ไอจูก็เผือกเหมือนกันครับผม
ค่ะ แต่สีไม่ได้นะคะ
ครับสีจะเหมือนพ่อใหญ่ครับ นี่ครับ
สี สีจะไม่ได้สีนะคะ ก็จะได้
นิดนึงครับ
ค่ะ แต่พ่อใหญ่ของเราก็จะได้สีด้วยนะคะได้ผิว
ครับ
สี
เยอะเลยครับ
สีชมพูนะคะสี
พลายทองเงินนี่ได้เยอะเลยครับผม
สี สีคล้ายสีหม้อใหม่นะคะ พ่อใหญ่ทองเงิน
อันนี้ก็จะเป็นรูปนะครับผมนี่ รูปครับที่งายาวครับผมนี่ครับงายาวครับ เห็นไอ้หนุ่มไม่ละอ่อนนะครับนั่งขี่งาอยู่ครับผมนั่งบนงาอยู่นะครับนี่
โอ้ค่ะ
ครับ
ก็จะ ค่ะ
อันนี้ก็เริ่มงายาวก็อายุก็เริ่มเยอะนะครับผมนี่
นี่จะสะท้อนแสงนะคะ ควานเลน
ครับผม
เพราะว่า ดูค่ะ อยากเห็นหรือเปล่าก็นะคะ
ครับผม
เอฟ ซี ค่ะ
ครับอันนี้ก็นี่ควานนี่ก็อายุยังไม่เยอะนะครับนี่ <laughs> ครับ
โอ้ไอแบบเฟอควานเลน เป็นยังไงก็มันแบบว่าเรา แสงพระอาทิตย์จะย้อนค่ะใช่ค่ะ
ท้อนท้อนวะ อืมทำไงเนาะอย่างนั้น
โอ้แบบนี้ได้อยู่นะคะ นอนลงค่ะ
ครับ
นอนลง โอ้ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ครับ
นี่นะคะ ควานเลนกับพ่อใหญ่คำแสนค่ะ อ่าให้ดูอีกภาพหนึ่งค่ะ จะได้ชัดค่ะ
อ๋อนี่ครับผม
ยังเห็นท้องฟ้าอยู่ ขอบุญกุศลครั้งนี้ก็ ขออวยพรให้พ่อใหญ่พลายทองเงิน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะคะ
ครับหลังจากภัยไข้เจ็บนะครับเป็นแผลฝีของหายเร็วนะครับผม ขอให้อย่าดื้ออย่าซนเป็น เด็กดีอย่างนี้ตลอดไปนะครับพ่อใหญ่นะ ครับ
เข้าปีที่หกแล้วพ่อใหญ่ที่เราได้มาอยู่ด้วยกัน
คำคูณคำคูณนะ ครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ให้ เอฟ ซี นะครับผม ได้รับชมกันพอสมควรนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกคอมเมนต์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่องพลายถึงด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ